สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำตู้เครื่องมือ 7 ชั้นนะคะ ทั้งหมดนะคะ 3 รุ่นนะคะ 3 รุ่น 3 แบบค่ะ นี่นะคะจะเป็นตู้เครื่องมือ 7 ชั้นแบบที่ 1 นะคะ มีชุดประแจแบบ A นะคะ 396 ชิ้น เดี๋ยวเรามาดูชุดประแจกันเลยนะคะ ชั้นที่ 1 นะคะ จะเป็นลูกบล็อกนะคะ จะมีกรอบแกะตัวนี้นะคะ ทั้งหมด 4 หุ่น อันนี้นะคะจะมีมาทั้งตัวสั้นและตัวยาวนะคะ ให้ลูกค้าเลือกใช้ แล้วก็จะมีเป็นลูกบล็อกที่ใช้กับตัวของบล็อกลมนะคะ แบบนี้นะ นี่นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลูกบล็อกนะคะ ที่ใช้ ในการใช้กับชุดประแจนะคะ เป็นงาน CR-V ไต้หวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชั้นที่ 2 กันเลยค่ะ ค่ะ ชั้นนี้นะคะก็จะมีด้ามฟรีลมนะคะ 2 หุ่นกับ 3 หุ่นนะคะ แล้วก็จะมีลูกบล็อกตัวยาวตัวสั้นนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูชั้นที่ 3 กัน ชั้นที่ 3 ก็จะเป็นประแจนะคะ พิเศษขึ้นมานะคะ เราจะมีด้ามกอกแกกลมแบบนี้นะคะ มันจะหมุนได้นะ นี่เป็นชุดประแจทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชั้นที่ 4 ค่ะ ก็จะมีเวอร์เนียนะคะ มีตลับเมตร มีปืนลมนะคะ แล้วก็จะมีพวกค้อนจำพวกค้อนพวกนี้นะคะ มีตัวหกเหลี่ยมด้วยนะคะ ส่วนชั้นที่ 5 จะเป็นช่วงชุดครีมนะคะ แบบนี้นะคะ งาน CR-V ค่ะ ตัวนี้นะคะเหมาะกับ รถที่ลูกค้าใช้ตัวหัวน็อตอย่างดีนะคะ มันจะไม่ทำให้หัวน็อตของลูกค้าแตกนะ ถ้าเป็นเหล็ก CR-V แต่ถ้าลูกค้าใช้กับตามบ้านนะคะ ใช้เป็นตัวเหล็กธรรมดาได้นะคะ ชุดนี้นะคะจะเหมาะกับอู่ซ่อมรถนะคะ มีทั้งหมด 396 ชิ้นนะคะ กับตู้เครื่องมือ 7 ชั้น มีให้เลือก 2 สีนะคะ มีสีแดงและสีน้ำเงินค่ะ ค่ะ ตู้นี้นะคะก็จะเป็นตู้เครื่องมือ 7 ชั้นนะคะ จะมีชุดประแจแบบนี้นะคะ 352 ชิ้น ตัวนี้พิเศษขึ้นมานะคะด้านบนนะจะเป็นพลาสติกนะคะ เหมาะกับให้ลูกค้าไว้วางอุปกรณ์ซ่อมรถนะคะ แล้วก็จะมีU-box ต่างๆนะคะ ให้ลูกค้าได้ใส่ ส่วนตัวลิ้นชักนะคะ จะเป็นระบบล็อก 2 ชั้นนะ ลูกค้าไขประแจนะคะ ตัวนี้ก่อน ถ้าล็อกแล้วนะ อันนี้คือล็อกนะคะ ไม่ออกนะ แต่ถ้าลูกค้าปลดล็อก ดึงออกมาอย่างนี้เลยนะคะ ต่อให้ไม่มีประแจตัวนี้ ถ้าลูกค้าปิดไป ไม่สามารถดึงได้นะคะ ลูกค้าต้องล็อกตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูชุดประแจชั้นที่ 1 กันเลยนะคะ ในชั้นที่ 1 นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยลูกบล็อกนะคะตัวสั้นตัวยาวนะคะ ใช้กับ 4 หุ่นนะคะ พิเศษขึ้นมานะ เราจะมีลูกบล็อกที่ใช้กับน็อตล้อนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูชั้นที่2กันค่ะ ชั้นที่2นะคะ ก็จะมี2หุ่นและ3หุ่นนะคะ มีลูกบล็อกตัวสั้นและตัวยาวเช่นเดียวกันนะคะ ชั้นที่3นะคะ ชั้นที่3ก็จะประกอบไปด้วยชุดประแจนะคะ อันนี้พิเศษนะ เอาตัวนี้ละกัน เรามีตัวฟรีกรอบแกะตรงนี้นะคะ ให้ทั้ง2ด้านเลย จะแตกต่างกับชุด A นะคะ ที่ชุด A จะมีให้แค่ด้านเดียวนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูชั้นที่4กันค่ะ ชั้นที่4ก็จะประกอบไปด้วยชุดครีมนะคะ แล้วก็ชุดไขควงนะคะ แบบนี้เลย งานเป็นงานเหล็ก CR-V นะคะ เดี๋ยวเรามาดูชั้นที่5กันค่ะ ชั้นที่5ก็ประกอบไปด้วยตลับเมตรนะคะ เวอร์เนียร์ใบมีดคัตเตอร์ แล้วก็ตัว วัดลมนะคะ ตัวเติมลมแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเครื่องมือ7ชั้นนะคะ ชุดประแจ352ชิ้นนะคะ แบบนี้นะคะ
ชั้นนะ
ตัวนี้นะคะจะเป็นตู้ธรรมดานะคะ จะมีขนาดเล็กกว่าชุด A กับชุด B นะคะ